ตะดาตาซ่องเลย
เดี๋ยวดู
จะมาเป็นคนเรียม ตาซ่อง
โอ้
ตรงตรง
ขึ้นดีครับบางนี่
เลย ของใครอ่ะเอาไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
สุดเลย 2 นิ้ว
อะไรไปเก็บเอาไฟ
อารถตะมือไทยหากระเดา เฮ้ย มนุษย์ลูก
เผาแล้วเทป
อย่าไปเล่นมันไม่ใช่ตกตรงนู้น
เผาแล้ว
มันเอียงมันเอียง
กระเบิดเรือเด็ด
หัว
วนแล้วเลย
โอ้โยกเบาๆเลย
เอาลองหน่อยปรับมาสักลอง
ได้ปรับเอา เบาเป็นเบา
โหนี่คืออะไร ทำไมตอนแรกอยาก
โยยังไม่ทิ้งควันอีก
จะไม่เป็นพัน อยากให้มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ อ้าวมดกัดฟัน
ยังไม่ทิ้งควัน
ที่ทำว่ามันอยู่แถบไหน
ทิ้งควันแล้ว
โอ้โห
เห็นไหมเทพ
ว่าเป็นลมแล้ว
ปรับบ้านหน่อยปรับ
โอ้มีคนเจอไหมวะ
นี่สองแล้วครับทีมงาน
คนมาเริ่มมาฝั่งเราแล้วว่ะพี่เปิ้ล
เห็นไหม
พี่เปิ้ลดูมือมีคนเริ่มมาฝั่งเราแล้ว มันมีเริ่มมาฝั่งเราแล้วว่ะพี่เปิ้ลดู
มันเพิ่มยังไงอ่ะ มันเพิ่มยังไง
ไม่รู้มันเพิ่มยังไง
ไม่ไงไม้บั้งไฟ ไม้บั้งไฟ
เห็นไหม
เฮ้ยเอาไปทำว่าว
ไม่ต้อง
ทิ้งควันแล้ว
กัน เกิดตรงเนี้ย
ทิ้งควันแล้วครับพี่น้อง
ตัวเล็ก ทำไมวะไปเก็บดิ รออะไรอ่ะ ไปเก็บเลยปะ
เห็นไหม
เอาเฮ้ยมีคนมาเห็นตรงนี้อ่ะ พี่ป้อมีคนเห็นมาตรงนี้พี่ป้อไปดูหาไปช่วยหาปะ
แป๊บเดี๋ยวพี่จะ
เฮ้ย โอ้ยนั่นไง
ไหน
เมื่อกี้เขาเห็นควัน มันมีใครจุด ตรงนั้นไง
เห็นปะไม่เห็นเลย หายไปเลย